มีหลายคนนะสนใจธรรมะสนใจอ่านหนังสือธรรมะฟังคำบรรยายธรรมะแต่พอถึงเวลาปฏิบัติมักจะมีข้ออ้างมากมายที่อ้างกันอยู่บ่อยๆคือไม่มีเวลาไม่มีเวลาตัวนหนึ่งก็สะท้อนภาพชีวิตของคนสมัยใหม่นะ ที่มีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเพราะนั้นเนี่ยคําว่าไม่มีเวลานี่ก็กลายเป็นข้ออ้างของหลายคน,น,นทั้งที่เรื่องที่ควรจะให้เวลานี่เป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่แค่เรื่องปฏิบัติธรรมอย่างเดียวนะรวมถึงการให้เวลากับลูกการให้เวลากับพ่อแม่แต่หลายคนบอกไม่มีเวลา มีเวลาเที่ยวมีเวลาช็อปมีเวลาดูหนังซีรีส์มีเวลาเล่นเกมมีเวลาสังสรรค์พูดคุยแต่พอเวลาปฏิบัติธรรมบอกไม่มีเวลาจำนนไม่น้อยนี่มีเวลาอยู่บ้างแต่ก็คงเพราะว่ารู้สึกว่าเวลามันมีน้อยจึงมักจะถามว่า วิธีใดที่มันให้ผลเร็วบ้างทำให้หายโกรธเร็วๆทำให้พ้นทุกข์ไวๆทำให้หายเครียดเร็วๆีบบางคนยังไม่ทันเริ่มทำเลยก็เรียกร้องแล้ววิธีที่เร็วๆมันก็จะทอนถึงความรู้สึกเมคิดของคนปัจจุบันนะที่ชอบอะไรที่มันเร็วๆ f a สต์ฟู้เนี่ยมันก็แปลว่าอาหารด่วนอิ Instant Coffee นสแตนกาแฟนะกาแฟที่มันให้ที่มันละลายเร็วนะความสุขก็ต้องต้องการอินสแต t แฮปปี้เนสถึงเวลาจะปฏิบททัติธรรมก็เรียกร้องวิธีการที่มันเร็วๆเพราะอะไรจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากคือชอบทางลัด เดีย๋ยวนี้จะบูธเปิดโทรศัพท์เปิดคอมพิวเตอร์ก็ต้องให้เครื่องบูทเร็วๆนะติดนิสัยเร็วๆทางโลกนี้มาใช้กับทางธรรมซึ่งลึกๆก็คือเพราะว่าไม่อยากจะเหนื่อยนะหรือไม่อยากจะให้เวลากับมันมากและดังนั้นี่หลายคนพอปฏิบัติข้าไปแล้วทำได้ไม่นานเลยก็เลิกแล้ว เพราะว่าใจร้อนเห็นผลผลช้าไม่ทันใจนั่งทำสมาธิแค่อาทิ์เดียวเลิกแล้วเพราะว่ามันฟุง้งไม่มีวิธีเร็วๆที่จะระง,งับดับความฟุ้งได้เลยเลิอกอยู่เพศนั้นคือชอบอะไรที่มันสั้นๆวางธรรมะเกิดได้ธรรมะที่มันสั้นๆ แต่ว่าแก้ทุกข์ได้อย่างรวดเร็วหรือว่าอย่างสิ้นเชิงเคยมีโยมคนหนึ่งถามหลวงปู่ดู๊กว่าปัญโยเป็นคำถามที่คงจะแทนใจหลายคนมากนะบอกว่าเนี่ยหลวงปู่ขอธรรมะส,สั้นๆเรื่องการปฏิบัติเพื่อให้โลกกดหลงหมดไปจากใจ จะทำอย่างไรธรรมะสั้นๆนะเรื่องการปฏิบัติหรือว่าให้โลภโกรดลงหมดไปจากใจเลยหลวงปู่ท่านพูดเสียงดังฟังชัดแค่คำเดียวนะสติเนะี่ยถ้าต้องการธรรมะสั้นๆเนะี่ยสตินี่แหละสั้สนที่สุดแล้วแต่ว่าเวลาจะ,จะเจริญสติให้เกิดผลชนิดที่ หรือถอนโลภโกรดลงออกไปจากใจได้มันต้องใช้เวลานะแล้วก็ต้องรู้จักใช้ในทุกที่เลยจริงๆเนี่ยสติเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกโอกาสและที่จำเป็นต้องใช้มากนันคือเมื่อเกิดการรับรู้เรียกว่ามีสติในการรับรู้ทุกอย่างที่เข้ามาทางทุกทวาร ไม่ว่าทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี่สำคัญมากเลยเป็นสิ่งที่คนมองข้ามนะหลายคนก็สนใจทำบุญหลายคนก็สนใจในเรื่องการรักษาศีลแต่ว่ามองข้ามเรื่องการมีสติในการรับรู้ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นคำว่าอ,อ,อารมณ์นี่หมายถึงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสรวมทั้งธรรมารมเกิดค,ความคิดและอารมณ์เนีย่ย นี่จำเป็นมากเลยนะมันเป็นวิธีการรักษาใจเรารักษากายด้วยศีลนะเราควบคุมกายวาจาด้วยศีลศีลก็ช่วยช่วทำให้อันตรายเข้ามาสู่ตัวเราได้น้อยแต่เรายังต้องรักษาใจด้วยนะเพราะว่า เรายังต้องใช้ตาหูจมูกเล่นกายในการรับรู้สิ่งต่างๆไม่ว่าอยู่ในวัดหรืออยู่ที่ไหนและยังไม่นับธรรมารมที่เกิดขึ้นนะในสิ่งเหล่านี้นี่สามารถก่อ,อกความทุกข์ให้กับจิตใจของเราได้เราจําเป็นมากในที่ต้องรักษาใจเพื่อไม่ให้บาปและอกุศลกรรมเนี่ยหรือสุอกุศลธรรมเนี่ยเกิดขึ้นในใจเรา ทำได้งไงนะก็คือเมื่อตายูรูปหู้ดินเสียงลิ้นรับนะก็ให้มีสติอันนี้เรียกว่ารักษาใจด้วยสติหรือว่าสำรวมด้วยสตินะภาษาธรรมเรียกว่าสติสังวรหรือที่นิยมใช้บ่อยนิยมพูดบ่อยคืออินทรียสังวรอินทรียสังวรคือการนะรู้จักรักษาใจไม่ให้บาปและความทุกข์เกิดขึ้น เมื่อรับรู้อารมณ์ด้วยอินทรีย์ทั้งหกอินทรีย์ทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ว่าจะมีสีแค่ไหนเนี่ยเราก็ต้องรับรู้รู้รสกลิกก่นเสียงสัมผัสธรรมารมอยู่แล้วแต่ถ้าเอาว่าเรารู้จักใช้สติในการรับรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้ใจเนี่ยไม่ทุก นี่เป็นขั้นต้นเลยนะในการรักษาใจเนี่ยแล้วก็จําเป็นมากทีเดียวผู้คนไม่ค่อยนึกถึงเรื่องการรักษาใจเท่าไหร่ก็เลยทําให้ตกอยู่อนหน้าของสิ่งแวดล้อมอยากให้ใจสบายก็คาดหวังว่าสิ่งแวดล้อมนี่มันจะถูกอกถูกใจอากาศไม่ร้อนคนน่ารักพู้จาไพเราะนะแต่พออากาศร้อนคนไม่น่ารักผู้จาไม่เพราะ นะจิตใจก็เกิดทุกสันทีมันไม่เป็นต้องเป็นเช่นนั้นนะเราเลือกสิ่งว่าร้อไม่ได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแั้็ต้องทำมาอารมณนี่เราก็เลือกไม่ได้นะแต่เราสามารถรักษาใจได้หมายความว่าแม้จะเจอรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสความคิดอารมณ์ที่มันเป็นลบแต่ว่าใจเราก็ไม่เกิดกิเลสไม่เกิดทุกข์นี่ทำได้ถ้าเรามีสติ แล้วสีินี้มันช่วยรักษาใจไม่ให้หลงคล้อยเคลิมไปตามหน้าของสิ่งที่กระทบจะเป็นสิ่งยั่วยุให้โกรธเป็นสิ่งเย้ายวนให้เกิดความโลภจะถ้ามีสติแล้วเนี่ยนะมันก็ใจก็ไม่คล้อยตามแต่เป็นพราะทุกเรานเนี่ยเราไม่ค่อยได้สนใจเรื่องสติสังวรหรือเสียสังวรหรือการรักษาใจด้วยสติ หรือการมีสติในการรับรู้สิง่งต่างๆเนี่ยเราจึงถูกอยู่ในอำนาจของสิ่งแวดล้อมมากจึงเกิดความโกรธนะจึงเกิดความเครียดจึงเกิดความโลภเวลาเปิดโทรศัพท์มือถือก็เกิดความโลภอยากได้โน,น่นอยากซื้อนี่เนะบางทีก็ติดเกมหรือว่าเผลอก็หลงเป็นเหยื่อของอพวกบนอนพนันนะออนไลน์คนที่เป็นเพรมีสตินั่นแหละ นะถูกมันเย้าวยวนก็เกิดความโลภนะเกิดความอยากขึ้นมาบางทีก็ถูกย่อยุให้โกรธนะเจอภาพเจอข้อมูลเจอข้อความก็ไม่รู้จักรักษาใจก็เลยโกรธนะคุณเครืองเกิดความเกลียดเสร็จแล้วก็เผารนใจนอกจากโ,โกรธแล้วยังหลงนะเดี๋ยวนี่เป็นยนะัีไยหลงเชื่อนะหลงเชื่อแก๊งมิจฉาชีพ เขาส่งข้อความมาล่อหลอกให้กลัวให้อยากแล้วก็เลยหลงเชื่อแต่ถ้าเรามีสตินะมันจะหลงยากนะหลงเชื่อได้ยากนะแต่ทุกวันนี้เนี่ยโลกกดหลงนี่ครองใจและทห้งผู้คนมีความทุกข์เฉพาะขาดสติเพราะนั้นเนี่ยนม้จะจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบโลกโลกเนี่ย ใการมีสติสังวรืรออินเสียสังวรหรือการมีสติเมื่อรับรู้สิ่งต่างๆทางอินทรีย์ทั้งหกเนี่ยก็สําคัญมันไม่ใช่เฉพาะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเท่านั้นนะรรอารมณ์ด้วยขอเราทุกไม่น้อยก็เพราะทรอารมณ์คือความคิดและอารมณ์รวมทั้งภาพจําความทรงจําบางครั้งเนี่ยภาพจําหรือความทรงจําในอดีตเหตุการณ์เดนเด่นมันพูดขึ้นมา ไม่มีสติก็ไหลไปตามหน้าของมันจมดิ่งอยู่ในเรื่องราวที่เจ็บปวดในอดีตเกิดความโศกความเศร้าเกิดความโกรธหรือไม่ชนะเนี่ยมันมีความคิดกังวลชวนให้กังวลเกี่ยวกับเรื่องอนาคตความคิดปรุงแต่งในทางลบทางร้ายเกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นการงานสุขภาพลูกคนรักพอไม่มีสติก็หลงเชื่อ ก็เลยเกิดความเครียดเกิดความกังวลบางทีเกิดความกื่นตนกพวกนี้นี่หลายคนไม่ตน,นักนะเป็นเพราะไม่มีสตินะไม่มีสติในการรับรู้อารมณ์ทางทวารหรืออินทรีย์ทั้งหกเพราะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงการปฏิบัติเนี่ย <c oughs> ไม่ว่าเพื่อให้มีความสุขทั้งโลกหรือความร่มเย็น ในจิตใจหรือความสุขทางธรรมเนี่ยให้การมีสติรับสาใจเนี่ยเมื่อมีการรับรู้อารมณ์ทางทวารทั้งหกเนี่ยสำคัญมากที่ทางพยาว่าอินเสียสังวรหรือสติสังวรต้องฝึกเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะแล้วไม่ช่วยทำให้ไม่เสียผู้เสียคนเวลาเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่น่าพอใจเวลาเกิดความสูญเสียขึ้นมาก็เสียแต่ของเสียแต่ทรัพย์แต่ใจไม่เสีย แล้วถ้ามีสตินะมันก็มีโอกาสที่จะเสริมปัญญาให้เกิดขึ้นกับใจด้วยเวลามีคนตำหนิต่อว่าถ้ามีสตินะันมันได้ประโยชน์นะอย่างผู้ก่อตั้งเมืองโบราณเนี่ยผู้ก่อสร้างเมืองโบราณเนี่ยคุณเล็กวิริยพันธ์เคยพูดว่าวันไหนไม่ถูกตำหนิวันนั้นเป็นอัปมงคลแต่ว่าวันไหนถูกตำหนิวันนั้นเป็นมงคลคนส่วนใหญ่ไม่ชอบความตำหนินะเพราะว่าพอเกิดความตำหนิแล้ว มันทุกข์แต่ที่ทุกข์นี่เพราะขาดสติถ้ามีสติเนี่ยมันช่วยรักษาใจไม่ให้ทุกข์ได้เมื่อเสียงตําหนิมันกระทบหูหรือที่ยิ่งกว่านัา้นนะคือเอามาใช้ประโยชน์นอย่างคนที่ฉลาดอย่างผู้เลีกยงวัวพันเนี่ยพอถูกตําหนิก็ได้ประโยชน์ทําให้รู้ว่าควรจะแก้ไขปรับปรุงงานการหรือปรับปรุงตัวเองอย่างไรอันที่เรามีสติในการรับรู้ คำตำหนิที่มากระทบหูเรียกว่ารู้จักใช้ประโยชน์ซึ่งก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้สอนอยู่แล้วนะว่าให้รู้จักหาประโยชน์จากอนิถารณมอนิถารลมคือรู้รสกินเสียงสัมผัสทำอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจหรือต้องเหตุการณ์ที่ไม่น่ายินดีเช่นเสื่อมลาบเสื่อมยศถูกต่อว่า,าดาทอหรือว่าเจอความเจ็บป่วยเจอความล้มเหลวก็รู้จักหาประโยชน์จากมันจะหาประโยชน์ได้ต้องรับรู้อย่างถูกต้องก่อน รับรู้โดยมีสติกำกับไม่ให้ใจเป็นทุกข์แล้วมันก็จะเกิดปัญญาในการใคร,คร่ครวนกนที่พอเรามีสติในการรับรู้โลกภายนอกจนใจเนี่ยไม่เป็นทุกข์หรืออยู่ในอำนาจของสิ่งรอบเรายอยู่แล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยให้มีสติในการบริโภคเนี่ยสติในการบริโภคคือไม่ได้บริโภคเพื่อปนเปื้อ นะความอยากไม่ใช่กินเพราะมันอร่อยหรือมันถูกปากแต่กินเพื่อรักษาชีวิตบำรุงสุขภาพให้แข็งแรงรวมทั้งการรู้จักประมาณในการบริโภคด้วยอันนี้ก็เ,เรื่องสำคัญนะเพราะคนทุกวันนี้เนี่ยบริโภคเยอะเหลือเกินแล้วก็ไม่ใช่บริโภคทางปากอย่างเดียวนะบริโภคทางตาหูจมูกลิ้นกาย แต่ถ้าว่าเรามีสติสังวรในข้อแรกแล้วเนี่ยในการบริโภคทางตาหูจมูกลิ้นกายมันก็จะน้อยลงหรือมันก็จะอยู่ในความพอดีขั้นถึงเวลาที่บริโภคทางปากเนี่ยมันก็จะมีความพอเพียงเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักความพอเพียงนะกินมากจนป่วยหรือใกล้ป่วยเพราะว่าน้ำหนักขึ้นนะ น้ำตาลในเลือดสูงไขมันก็เยอะอันนี้เรียกว่าขาดสติในการบริโภคแล้วสติมาใช้ในการบริโภคนะซึ่งพระเรียกว่าโภชนเนมัตตัญตตานะความรู้จักประมาณในการบริโภคและชี่อสังอรีญญญาเนีคือรู้จักเอาสติมาใช้ในการทำกิจการงานนะเวลาคนเราเนี่ยทำงานไม่ว่าทำกิจทำหน้าที่เราทำทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเช่นอาบน้ำถูฟันกินข้าวหรือทำงานทำการเรื่องลูก,ทำ,ก,ท,ำกทำงานก็ต้องมีสตินะแล้วาเรามีสติเนี่ยการทำงานมันก็จะเป็นการเสริมสร้างทำให้เจริญงอกงามในตัวเราในใจของเราถ้าเรามีสติในการทำงานมันก็จะไม่ถูกความเหงาความเบือ่อความเซ็งความท้อแท้ความเครียด นะความวิตกครองงำจิตใจเดี๋ยวนี้คนเครียดเพราะการงานเยอะแต่จริงไม่ได้เครียดเพราะงานแต่เครียดเพราะว่าวางใจไม่ถูกเพราะาไม่มีสติในการทํางานการมีสติในการทํางานเนี่ยตลอดทั้งวันเนี่ยมันมีคําเรียกนั่ยาชายคลียานุโยกส่วนใหญ่ก็มักจะแปลว่าการประกอบนะหรือการประกอบความตื่นไม่เห็นแก่นอน ปกติมักจะพูดถึงพระที่บำเพ็ญเพียรดึกๆึกนะว่าเป็นผู้ที่มีชาคริยานิโยมที่จริงชาคริยานชาริยานิโยมมันมีความหมายกว้างกว่านั้นนะไม่จำเป็นต้องเป็นพระนักปฏิบัติธรรมก็ได้คารวะญาติโยมที่มีสติทั้งวันมีสติเต็มตื่นไม่ใช่ว่าไม่งม่วงก็จริงไม่นอนก็จริงแต่ว่าอยู่ในความหลงเพราะว่าขาดสติสังวรหรืออินเสียสองวอนี้ไม่ถูกชาคริยานิโยมหมายถึงว่าการมีสติในการทํากิจ ในการทําหน้าที่ตลอดทั้งวันไม่ตกอยู่ภายใต้ใการข้องงของอารมณ์ต่างๆที่เป็นอกุศลซึ่งเป็นสิ่งที่คนลุกนี้จําเป็นต้องมีอยู่แล้วถ้าว่ามีสติในสามระดับนะมีสติในการรับรู้สิ่งต่างๆทางทวารทั้ง6มีสติในการบริโภคมีสติในการทํางานภาษาพราะเรียกว่ามีอินเสียสังวรมีโภชเนปัตันยุตาแล้วก็ชาครียานุโยก ทำสามหมดเนี่ยเขาเรียกว่าอปาณิกะปฏิปทาอปาณิกะปฏิทปทาแปลว่าข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดเป็นทางสายกลางเลยทีเดียวซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ใครๆก็ปฏิบัติได้คนที่บอกไม่มีเวลาม,มีเวลาปฏิบัติทำเนี่ยแต่ที่จริงแล้วเนี่ยสามารถจะมีสติในการรับรู้สิ่งต่างๆได้ไม่ต้องใช้เวลาเลยเลย ไม่ต้องสละเวลาเพิ่มเติมเพราะทุกวันนี้ก็รับรู้เสียงต่างรอบตัวอยู่แล้วทางตาขจุบุตลินกายและใจก็เพียงแค่เติมสติลงไปการกินก็เหมือนกันนะเราก,กินอยู่แล้วคารวะกษามือ้อก็เติมสติลงไปในการบริโภคนะทํางานก็ทําอยู่แล้วก็เติมสติลงไปในการทํางานทาที่สําคัญนะที่ถูกมองข้ามไปเพราะว่าสามารถจะเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตได้ แล้วก็เป็นการปฏิบัติที่ไม่มีคําว่าผิดนะแปลว่าไม่ผิดอยู่แล้วเป็นทางสายกลางเป็นการปฏิบัติรมที่สามารถจะทาได้ในชีวิตประจําวันนะมันไม่ต้องการเวลาเพิ่มเติมนะเพราะว่าทําอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ทางทวารทั้งหกไม่ว่าจะเป็นการกินหรือว่าการทํางานเพต่อเติมสติลงไปให้เป็นเอิเซียสังวรให้เป็นโพสเนมัตัญยุตตาให้เป็นชาคลิยานุโย และมันก็ช่วยทําให้ไม่เพียงแต่การงานดําเนินได้ดีนะแต่ช่วยทําให้ความทุกข์เนี่ยบาบรรเทาเบาบางและเป็นกําลังนะในการสรรพุนให้เกิดการเห็นธรทมนะที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ